ทำบุญด้วยกันนะครับเอาพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าให้ดูครับอันนี้คือพระ กากุสันโธนะครับพระพุทธรูปพระกากุสันโธมาให้พี่น้องชมนะครับมาไหว้พระด้วยกันครับอันนี้คือ พระ พระพุทธเจ้าพระโคตโมนะครับอันนี้พระโคตโมครับพาพี่น้องชมด้วยกันนะครับผมไหว้พระทำบุญด้วยกันนะครับ อันนี้คือพระศรีอริยเมตไตรโยนะครับพระศรีอริยเมตไตรโยนะครับมาชมมาไหว้พระด้วยกัน อันนี้คือพระ พระโกนาคมโนครับพระพุทธพระพุทธเจ้าพระโกนาคมโนนะครับเอาให้พี่น้องชมด้วยกันไหว้พระทำบุญด้วยกันนะครับอันนี้พระกัสสโปครับพระพุทธเจ้าในองค์ต่อไปนะครับที่เอามาให้พี่น้องชมนะครับอันนี้พระสังกัจจายครับอันนี้พระแก้ว มรกตนะครับเอาให้พี่น้อง ไหว้พระทำบุญด้วยกันสวยๆงามๆครับ ที่ วัดธรรมเทียมนะครับอู่ทองนะครับสวยๆงามๆนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับไหว้พระทำบุญด้วยกันนักท่องเที่ยวเยอะมากครับมาไหว้พระทำบุญด้วยกันนะครับอันนี้ ก็คือพระพุทธเจ้า พระคีรีศรีสุวรรณภูมินะครับพระอู่ทองครับผมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับชมสวยๆงามๆด้วยกันนะครับไหว้พระทำบุญนะครับ นะครับไหว้พระทำบุญมีความสุขทุกคนนะครับขอให้โชคดีลาภลอยหางมันหมานเฮงๆนะครับสวัสดีมีความสุขครับผม